นี่ก็เป็นสรุปนะครับโดยนำมาให้เห็นคร่าวๆว่า หลังจากเราศึกษาเนื้อหาไปแล้วเราก็มาอ่านสรุปหรือมาฟัง เอ็ม พี สาม ต่อ นี่คือโมเดลหรือรูปแบบการเตรียมตัว นะครับที่จะเข้าสอบนายทหารประทวนคุณวุฒิปริญญาเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตรนะครับกลุ่มสายงานสัสดี แล้วก็ยังเดี๋ยวจะเจอกับคลังข้อสอบอีกจำนวนมากนะครับที่เตรียมไว้ให้ได้ฝึก ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาฝึกทำข้อสอบกันสักนิดหนึ่งนะครับ ปัญหาสอบข้อที่หนึ่งถามว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ กำหนดหน้าที่การรับราชการทหารไว้อย่างไร นะครับ กำหนดไว้ดังนี้นะครับมาตราที่หกสิบเก้าบัญญัติว่า บุคคลมีหน้าที่ป้องกันประเทศ รับราชการทหาร ทั้งนี้ ตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ นะครับถ้าปัญหาสอบข้อนี้มาคุณต้องนึกถึงเลยว่านี่คือมาตราที่หกสิบเก้าบัญญัติไว้แบบนี้ ปัญหาสอบในข้อที่สองถามว่า พระราชบัญญัติรับราชการทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ กำหนดหน้าที่ชายไทยไว้อย่างไร ถ้าพูดถึงพระราชบัญญัติรับราชการทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ย นะถามว่ากำหนดหน้าที่ชายไทยไว้อย่างไร ตรงนี้นะครับให้นึกถึงมาตราเจ็ดนะครับคือมาตราเจ็ดนั่นเอง มาตราเจ็ดบัญญัติว่า ชายที่มีสัญชาติ เป็นไทยตามกฎหมายนะครับชายที่มีสัญชาติเป็นไทยตามกฎหมายเนี่ย มีหน้าที่รับราชการทหาร ด้วยตนเองทุกคนนะครับมาตราเจ็ด ต่อไป ในข้อที่สามถามว่า วิธีนับอายุตามพระราชบัญญัติรับราชการทหาร นับอย่างไร นะครับ เขาต้องการจะทดสอบว่าเรามีความรู้เกี่ยวกับการนับอายุตามพระราชบัญญัติรับราชการทหารหรือไม่ นะครับ ถ้าเกิดพศใด ก็ให้ถือว่ามีอายุครบหนึ่งปีบริบูรณ์เมื่อสิ้นพศนั้น ที่เกิด นะครับ ส่วนการนับอายุต่อไปอ่ะ ให้นับเฉพาะปีที่สิ้นพศแล้ว ยกตัวอย่างเช่น คนเกิดพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ย จะเป็นวันเดือนใดก็ตาม ก็ให้นับ นับก็ให้นับอายุครบหนึ่งปีบริบูรณ์เมื่อสิ้นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และนับอายุสอง สาม สี่และต่อต่อไปเนี่ยบริบูรณ์น่ะ เรียงตามลำดับเมื่อสิ้นพศนั้น นี่คือวิธีการนับอายุตามพระราชบัญญัติรับราชการทหาร นะครับ ปัญหาสอบในข้อที่สี่ถามว่า อายุเท่าไหร่จึงจะต้องไปลงบัญชีทหารกองเกิน นะครับอายุเท่าใดนั่นเอง นะครับ จำไว้ให้ดีนะครับเมื่อคุณมีอายุครบสิบเจ็ดปีบริบูรณ์คุณจะต้องไปลงบัญชีทหารกองเกิน นี่คือหลักการนะครับคุณ อันดับแรกเนี่ยตามโมเดลนะที่ทางเพจอาจารย์วางไว้เนี่ย จะถูกแบ่งเป็นสามภาคหรือสามมิติมิติแรกเนี่ยคุณก็มาฝึกฝึกศึกษา ทำความเข้าใจกับปัญหาสอบก่อนว่า เป็นอย่างนี้ทิศทางเขาจะถามแบบนี้เมื่อคุณเริ่มคุ้นชินกับปัญหาสอบแล้วคุณก็กลับมาอ่านเนื้อหาที่ทำสรุปไว้ให้ ครบทุกเรื่องนะครับทำสรุปไว้ให้ไม่ยาวมากนะครับสรุปไว้ให้คุณ นะครับจะแบ่งออกเป็นสองเล่มเล่มแรกจะเป็นเรื่องของกฎหมายการรับราชการทหารเล่มที่สองเล่มที่สองก็จะเป็นเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ในสายงานสัสดี นี่คือมิติที่สองคุณเข้ามาศึกษาเนื้อหานะครับคุณจะอ่านข้อสอบแบบนกแก้วนกขุนทองไม่ได้ในตรงนั้นคุณจะไม่เข้าใจบริบท ต่างๆคุณจะต้องเข้าใจในตรงนี้ เสร็จแล้ว ในมิติที่สามคุณก็มาฝึกทำข้อสอบ นะครับจากคลังข้อสอบจำนวนมากนะครับเยอะมากๆนะครับให้คุณได้ฝึกทำ มีทั้ง เฉลยให้คุณแล้ว มีทั้งให้ให้คุณไปหาคำตอบเองเพื่อฝึกการอ่านตำรา สุดท้าย เป็นการสร้างระบบการจดจำแบบละเอียดนะครับคุณจะต้องเร็วมากในการทำข้อสอบเนี่ยเพราะว่าห้าวิชาเนี่ยสองชั่วโมงกว่าคุณจะมาช้าไม่ได้ คุณอ่านปัญหาสอบปุ๊บคุณจะต้องจินตนาการภาพได้แล้วว่า คำตอบจะต้องอยู่ในใจแล้วเมื่อคุณมาอ่าน มาดูคำตอบที่เขามีไว้ให้ถ้าตรงไหนตรงคุณต้องรีบตอบเลย นะครับในตรงนี้จะเป็นข้อสอบเขาเรียกว่าอัตนัย นะครับมีโหเป็นพันๆข้อเตรียมให้คุณฝึกกัน สนุกสนานนะครับ จำไว้นะครับถ้าคุณผ่านตรงนี้ได้ คุณเหนื่อยตรงนี้แต่คุณจะไปมีความสุขคุณจะไปแฮปปี้ตอนเวลาคุณเลือกหน่วยเมื่อประกาศผลสอบออกมา คุณมี คุณมีรายชื่อเป็นตัวจริงไม่ใช่รายชื่อเป็นตัวอะไหล่หรือตัวสำรอง ตรงนี้ผมก็เชื่อว่าคุณก็หายเหนื่อยแล้วนะครับอย่าไปกลัวกับการฝึกนะครับเราต้องฝึก ไม่ฝึกไม่ได้นะครับ จะมาอ่านแต่ข้อสอบผมยืนยันเลยว่าค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับบริบท ความหมายนิยามศัพท์ต่างๆเนี่ยคุณจำเป็นต้องรู้ ต่อไปปัญหาสอบในข้อที่ห้าถามว่าทหารกองเกินหมายความว่าอย่างไรนะครับทหารกองเกินก็หมายถึงผู้ซึ่งมีอายุตั้งแต่สิบแปดปีบริบูรณ์และยังไม่ถึงสามสิบปีบริบูรณ์ซึ่งได้ลงบัญชีทหารกองเกินแล้ว ต่อไปข้อที่หก การลงบัญชีทหารกองเกินคนทั่วไปมักจะใช้คำว่าขึ้นทะเบียนทหารกองเกิน นะครับ ชาวบ้านจะเรียกว่าไปขึ้นทะเบียนทหารกองเกินกับลงบัญชีทหารกองเกินเนี่ยนะครับเหมือนกัน ตอนนี้ถามว่าปัญหาสอบถามว่าจะต้องไปลงบัญชีทหารกองเกินที่อำเภอใด นะครับ ตอบได้ดังนี้ ถ้าบิดายังมีชีวิตอยู่ ก็ให้ลงบัญชีที่อำเภอที่บิดามีภูมิลำเนา นะครับแต่ถ้าบิดาตาย แต่มียังมีมารดาอยู่ก็ลงบัญชีที่อำเภอที่มารดามีภูมิลำเนา แต่ถ้าเกิดว่าทั้งสองท่านตายไปแล้ว ก็ลงบัญชีที่อำเภอที่ผู้ปกครองมีภูมิลำเนาก็แค่นั้นเองใครเป็นผู้ปกครองพี่ป้าน้าอาญาติคนไหนมีภูมิลำเนาอยู่ก็ไปลงที่นั่น ต่อไปข้อที่เจ็ดถ้าบิดามารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะเป็นการรีวิว ในการใช้ห้องติว และระบบ หรือวิธีการติว วิชาของกลุ่มสายงานทั่วไปนะครับก็คือวิชาทหารและแบบธรรมเนียมทหาร อุปกรณ์ที่ใช้ติวก็คือ โทรศัพท์มือถือของตัวผู้ติว นะครับบนแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Google Classroom นะครับใช้ได้สะดวกนะครับสะดวกรวดเร็วแล้วก็ชัดเจนมาก ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนๆนะครับคุณสามารถใช้ติวได้ตลอดเวลา นะครับไม่มีการปิด นะครับมีแค่โทรศัพท์แล้วก็หูฟัง คุณก็สามารถเข้ามาศึกษาได้ทันที ตอนนี้เราจะมาดูว่าในขั้นตอนแรกเนี่ยหลังจากที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วทางอาจารย์ก็จะส่งลิงก์เชิญเข้าสู่ห้องติวให้นะครับ คุณก็คลิกเข้าไปตามลิงก์ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งแอปพลิเคชัน Google Classroom เนี่ยระบบจะนำพาเข้าไปติดตั้งให้เองเลยโดยอัตโนมัตินะครับง่ายมาก ใช้เวลาในการติดตั้งไม่ถึงหนึ่งนาทีคุณก็แค่คลิกคลิกตามเข้าไปตามระบบเขา ปลอดภัยนะครับแอปพลิเคชันแล้วก็ติดฟรีไม่เสียเงิน การเข้าระบบในการติวเนี่ยเราเข้าครั้งแรกแค่ครั้งเดียวพอ ครับครั้งต่อไปแล้วก็คลิกที่แอปพลิเคชันเราก็จะ เข้าสู่ห้องติวได้เลย เดี๋ยวนี้เรามาดูนะครับ เมื่อเข้าสู่ห้องติวแล้วเนี่ยห้องติวเนี่ยก็จะมีชื่อบอกนะครับ เป็นห้องติวเร่งรัดในตรงนี้ จะพบกับ หน่วยการฝึกทั้งหมดสามหน่วย สามหน่วย สามโฟลเดอร์ใหญ่ ซึ่งในแต่ละหน่วยการฝึกเนี่ยก็จะมีเนื้อหาปลีกย่อย ในหน่วยการฝึกที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีถึง สี่เนื้อหา สี่เนื้อหาก็จะประกอบด้วยไฟล์วิดีโอทั้งหมดเลย บางไฟล์มีแนวข้อสอบแนบ บางไฟล์ไม่มีแนวข้อสอบ ไฟล์ที่ไม่มีแนวข้อสอบ เราเตรียมไว้เพื่อให้คุณมาประเมินผลหลังจากเรียนรู้นั่นเองนะครับ คุณก็ต้องเข้ามาทำข้อสอบ เพื่อประเมินผลความรู้ความเข้าใจ ก็คือเข้าห้องสอบออนไลน์นั่นเอง วิธีการฝึกคุณก็ศึกษาจากวิดีโอนะครับ ทั้งสี่ชุดน่ะดูให้จบ
นะครับต่อไปปัญหาสอบในข้อที่สิบสองนะครับ ในข้อที่สิบสองเนี่ยปัญหาสอบถามว่า ในการลาพักผ่อนประจำปีของข้าราชการกองทัพบก ที่สามารถนำเวลาพักผ่อนสะสม รวมกับเวลาพักผ่อนในปีปัจจุบัน นะครับปัญหาสอบในข้อที่เจ็ดสิบหกถามว่า ผู้มีอำนาจกำหนดชั้นความลับและปกปิด นะครับได้แก่ข้าราชการตำแหน่งใด นะครับตำแหน่งในข้อใดนะครับมีมาสี่ข้อ หนึ่ง หัวหน้าแผนก สอง ผู้บังคับกองร้อย สาม ผู้บังคับหมวดบิน นะครับและข้อสี่ถูกทุกข้อ นะครับปัญหาสอบข้อนี้จะอยู่ในตอนท้ายๆแล้ว
นะครับคุณ ข้อแนะนำหรือว่าข้อเน้นย้ำในตรงนี้ มันเป็นการติวเร่งรัดตามที่ชื่อบอกนะครับคุณต้องจัดเวลาในการฝึกคุณจะต้องมีวินัยการฝึกอย่างต่อเนื่อง คุณใช้เวลาไม่นานหรอกครับคุณดูเดี๋ยวคุณก็เข้าใจแล้ว นะครับเพราะว่าวิดีโอแต่ละตอนเนี่ยแต่ละเรื่องเนี่ย ค่อนข้างยาวหลักชั่วโมงเลย คุณจะต้องมีเวลานะครับจะต้องเสียสละถ้าคุณอยากจะมีความรู้ในตรงนี้ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการแค่จะมาบอกข้อสอบแล้วเราก็จะเฉลยกขอคอแล้วผ่านไปข้อต่อไป เพราะบางข้อเนี่ยอาจารย์อธิบายเนี่ย เจาะลึกลงไปเลยคุณสามารถ ไปรับมือกับปัญหาสอบในเรื่องอื่นๆในทิศทางเดียวกันได้เป็นสิบ สิบข้อเลยนี่คือวิธีการติวของอาจารย์นะครับอาจารย์ยังไม่ติว ถามแบบนี้แล้วตอบกอตอบขอเลยนะครับตรงนั้นยังไม่พอความละเอียด เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวข้อสอบและทิศทางในขอบเขตเนี่ย ส่วนมากเนี่ย ก็จะอยู่ในขอบเขตที่คล้ายๆกัน แต่การฝึกเนี่ยอาจารย์จะฝึกในเรื่องของการเปลี่ยนมิติ ของปัญหาสอบ
นะครับจะเป็นในเรื่องของ
มิติก็คือว่าปัญหาสอบยศเนี่ย
ระเบียบว่าด้วยการรักษาความลับของทางราชการ
ปัญหาสอบมักออกข้อสอบกำกวม
พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
กำกวมให้เราสับสนนะครับ
นะครับ หรือไม่ก็ระเบียบว่าด้วยการรักษาความปลอดภัยแห่งชาติพ.ศ.
ในเชิงจิตพิสัยก็คือการตีความหมาย
สองพัน
เจตนาของการถามนะครับว่าเขาต้องการจะทดสอบเราเรื่องอะไร ตีความหมายปัญหาสอบผิดปุ๊บคุณเลือกคำตอบผิดทันที
สำนัก ผู้บัญชาการทหารสูงสุด
จำเป็นมากที่คุณจะต้องฝึกเรื่องพวกนี้
กระทรวงกลาโหมเนี่ย
นะครับ
เป็นองค์การรักษาความปลอดภัยฝ่ายทหาร
และเสร็จแล้วใน แบบฝึกที่หนึ่งเนี่ย
มีหน้า
ก็จะมีไฟล์ พี ดี เอฟ ไว้ให้คุณฝึกคู่ขนานนะครับเสริมไปกับวิดีโอก็เป็นจะเป็นเรื่องของปัญหาถามตอบทั้งหมดเลยในข้อสอบ ถามแบบนี้ตอบแบบนี้ตอนนี้คือเพื่อให้คุณได้เห็นภาพรวมที่ชัดเจน
นะครับสำหรับปัญหาสอบในข้อที่สิบสองนะครับยังอยู่ในเรื่องของ
ต่อไปใน ชุดฝึกที่สอง
เครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับทั้ง
นะครับหรือว่าหน่วยฝึกที่สองเนี่ย ตรงนี้จะเป็นเรื่องของธุรการกำลังพลและในเรื่องของแบบธรรมเนียมทหารการแต่งกายและการแสดงการเคารพ
ทั้งหก นะครับทั้งหกชั้น
นะครับนายทหารประทวนคุณวุฒิปริญญาเลื่อนฐานะเนี่ย งานที่คุณจะต้องทำคุณคือนายทหารประเภทที่สามใช่ไหมกำเนิดจากนป.เพราะฉะนั้นงานที่คุณจะทำถ้าคุณได้เป็นนายทหารแล้วส่วนมากเนี่ย
ต่อไปนะครับเป็นปัญหาสอบในข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบสอง
คุณก็จะต้องเป็นนายทหารฝ่ายอำนวยการนะครับไปเป็นฝหนึ่งฝสองฝสี่ฝห้าอะไรพวกนี้
นะครับ ตามกฎกระทรวง นะครับปัญหาสอบถามว่า
คุณจะต้องแม่นในเรื่องของอะไร
ตามกฎกระทรวงกำหนดหลัก เกณฑ์และวิธีบรรจุบุคคล
ของสิทธิกำลังพล
เข้ารับราชการเป็นข้าราชการทหาร
ของระเบียบของข้อบังคับ การแต่งกายต่างๆ
และการให้ได้รับเงินเดือนพศสองพัน
อันนี้เราเน้นย้ำเลย
ห้าร้อยสี่สิบเก้า
นะครับให้คุณได้มีความรู้เรื่องพวกนี้
เพราะนั้นเรื่องนี้นะครับ
และข้อสอบก็มักจะออกค่อนข้างเยอะในแต่ละปีในเรื่องของธุรการกำลังพล
จบจากเรื่องการลาแล้ว ก็จะเป็นเรื่องกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการบรรจุ
สิบสี่เรื่องนะครับ
นะครับ
เยอะแยะไปหมดเลย
บรรจุบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการทหารและให้ได้รับเงินเดือนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ
ธุรการกำลังพลแล้วก็แบบธรรมเนียมทหารอีกประมาณสิบเรื่องนะครับ ตรงนี้คุณต้องเข้าใจ นี่คือในชุดฝึกตอนที่สอง นะครับ ต่อไปในชุดฝึกที่สามก็จะเป็นชุดสุดท้ายแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ การประเมินผลและทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยคุณมีความเข้าใจกับสิ่งที่คุณเรียนมาที่คุณฝึกมาแบบไหน คุณให้ความใส่ใจคุณมีสมาธิในการฝึกเท่าไหร่ ตรงนี้จะตอบด้วยการประเมินผล คุณทำได้หรือคนทำไม่ได้ ผลลัพธ์มันจะขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าแรงบันดาลใจและความมั่นใจในการเข้าสู่สนามสอบ เพราะฉะนั้นข้อสอบ ของกลุ่มสายงานทั่วไปขอบเขตเขาก็กำหนดมาให้แค่นี้แหละครับ
นะครับ ต่อไปจะเป็นในตอนที่สองนะครับตอนที่หนึ่งจบไปแล้ว
ไม่ได้ปิดแผกอะไรออกไปมากมายเลย ถ้าคุณฝึกจริงๆตั้งใจฝึก
จะอยู่ในเซตที่หนึ่งนะครับโมเดลปูพรมพิชิตดาวเซตที่หนึ่งจะประกอบด้วย
รับรองว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คุณได้ เกินแน่นอน
ตอนที่หนึ่งในเรื่องของธุรการกำลังพลนะครับจะมีทั้งหมดสิบสี่เรื่องย่อย
แล้วหลังจากนั้น คุณก็ต้องมาแข่งกันด้วยวิชาพื้นฐานทั่วไป สี่วิชา
นะครับ ผมก็ได้
นะครับ ว่าคะแนนใครจะได้สูงกว่าอะไรประมาณนั้น
เฉลยข้อสอบพร้อมอธิบายเรียบร้อยนะครับ สองร้อยสามสิบเก้าข้อ
นะครับ เพราะฉะนั้นในตอนที่สามเนี่ยข้อสอบทั้งหมดจะถูกอยู่ในห้องสอบออนไลน์ คุณต้องทำข้อสอบออนไลน์เพื่อประเมินผล คุณทำข้อสอบเสร็จปุ๊บคุณจบ คุณส่งข้อสอบนะครับเนี่ยครับจะเห็นไฟล์ว่า ที พี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที พี ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ คุณทำเสร็จแล้วนะคุณสามารถดูคะแนนสอบได้เลย เรื่องไหนที่คุณยังไม่แน่นยังไม่แม่น คุณสามารถกลับมาทบทวน นะครับ ทบทวนแบบไหน ทบทวนด้วยการฝึก แต่ไม่ได้ฝึกเฉพาะเรื่องนั้น ฝึกด้วยการทำแบบฝึกอัตนัยที่เป็นปัญหาถามตอบ แต่เป็นอัตนัยก็คือคุณจะต้องจดต้องเขียนลงไป โดยเนื้อหาเนี่ยคุณจะต้องสืบค้นจากเนื้อหาฉบับสมบูรณ์ก็คือไฟล์ที่ทางอาจารย์ได้แนบไว้ให้ นี่คือสิ่งสำคัญเลย คุณจะต้องอ่านเล่มนี้ คือฉบับสมบูรณ์ให้จบทั้งหมด ถึงแม้เนื้อหาจะเยอะ แต่ว่าคุณผ่านการฝึกในสองขั้นตอนมาแล้ว นะครับ คุณจะอ่านได้รวดเร็วขึ้นนะครับ เหมือนคุณได้เข้ามาสำรวจ เนื้อหาไว้ในเบื้องต้นแล้วว่าคุณควรจะข้ามตรงไหน ตรงไหนเป็นเนื้อหาที่คุณจะต้องโฟกัส นะครับ เหมือนว่าคุณได้เข้ามาปักหมุดอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว และสุดท้ายความคาดหวัง อาจารย์ต้องการให้คุณค้นพบระบบการจดจำในรูปแบบของตัวคุณเอง ในความเป็นตัวของตัวคุณเอง และนี่ก็คือความต่างของการศึกษาเฉพาะบุคคล มันเปรียบเสมือนโอกาสนะครับ โอกาสที่จะทำให้คุณได้มีคะแนนเนี่ยมากหรือน้อยกว่าคู่แข่งขัน นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการฝึกแบบฝึกนะครับ กระชับ
เรียกว่ากระชับฉับไวของการเพิ่มคะแนนสอบอย่างก้าวกระโดด กลุ่มสายงานทั่วไปในวิชาทหารและแบบธรรมเนียมทหาร